行くぞ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เนื่องในวันเกิดของชายผู้ฝันอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะผมหรือว่าพระเอกของเรื่องนั่นเองนะฮะทางเกมก็ได้เอาตู้ X ลูฟี่กลับมา rerun ใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมตัวละครนี้ก็ยังคงเป็นตัวละครที่ special หรือว่าพิเศษอยู่ดีในบรรดา EX ทั้งหลายนะฮะเพราะว่ามันไม่มีการันตีเลยสักครั้งนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมใครที่จะสุ่มตัวละครตัวนี้ก็ควรระวังนิดนึงนะผมหรือว่าประเมินดวงของท่านก่อนที่จะกดปุ่มสุ่มตัวละครนะฮะถ้าประเมินว่าช่วงนี้แต้มบุญเราน้อยนะผมหรือว่าไม่ค่อยได้ทำบุญนะผมผมแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงตู้นี้ไปก่อนดีกว่านะฮะแม่งก็คงจะไม่ต่างอะไรกับการเอาเพชรไปละลายเล่นในแม่น้ำเท่านั้นเลยนะผมส่วนเรื่องของความเก่งของตัวละครตัวนี้นะผมก็ต้องยึดตาม characteristic ของสายหมัดสีน้ำเงินเลยนะผม damage ต้องแรงแต่เหมือนไม่มีป้องกันนะผมก็คือบางเฉียบเพียงแค่หนึ่งมิลลิเมตรเพียงเท่านั้นเลยนะฮะเพราะว่าแค่สะกิดตัวก็แตกเลยนะครับผมจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะแค่เป็นตัวละครที่บางเท่านั้นเองนะผมว่าคือโดนตีไม่กี่ทีก็ตายได้แล้วนะฮะที่สำคัญหลักๆเลยนะผมตัวละครตัวนี้สามารถเก็บ stack ได้ง่ายมากๆเลยนะผมแล้วก็รีด damage ได้ไวสุดๆไปเลยนะผมถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวละคร EX สายหมัดตัวอื่นๆนะฮะและตัวละครสายโล่ต่างๆใน meta ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพ่อหนุ่มคนนี้เลยนะผมก็คือว่าต่อยแตกหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่ใหญ่หรือบุ๊กที่เพิ่งมาแรงแซงทางโค้งในช่วงนี้นะผมพ่อหนุ่มคนนี้เอาอยู่หมดเลยนะผมแต่มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะผมที่ตัวละครตัวนี้แพ้หนักมากนะฮะเออจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวละครตัวนี้หรอกนะผมน่าจะเหมารวมสำหรับสายหมัดสีน้ำเงินทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะผมต้องยอมสยบต่อหน้าชายผู้นี้นะฮะนั่นก็คือชายผู้เชี่ยวชาญฮาคิสามรูปแบบนะผมผู้พิฆาตฮาคิสังเกตจักรพรรดิผมแดง Shanks film red นั่นเองนะฮะ เออเริ่มจะงงสับสนนิดหน่อยแล้วนะผมว่านี่คือคลิปของใครกันแน่นะฮะอวยผิดตัวซะด้วยนะครับผมก็ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันในคลิปนะผมรบกวนฝากกดไลค์ให้กันนิดหนึ่งนะฮะถ้าไม่อยากพลาดคนนี้แล้วต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมโอ้ยครับผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ โอเคครับผมมาอยู่กันกับเกมแรกนะผมด่านชาบอดี้ตอนเย็นนะฮะฝั่งเราเป็นสายหมัดตัวเดียวนะผมเพราะฉะนั้นเราจะบุกไปที่ธงกลางเลยนะผมเอาคิงเราไม่ลงมาตรงกลางด้วยแฮะคิงขึ้นข้างบนเฉยเลยนะผมไม่เป็นไรมาโซโลมาสู้กับเราไหมเราสู้ได้นะบอกก่อนมันพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้วพุ่งมาขอต่อยสักนิดหมัดยับไปเลยแล้วก็รัวหมัดสิครับผมแตกเลยนะฮะลองกัปตันจะมาสู้กับกัปตันได้ยังไง ไม่ทันได้ใช้อาชูล่าแล้วผมเอ้ยมันฉีดอือหือ ฉีดมาไกลๆเลยผมฉีดทะลุทะลวงนะฮะไอ้บ้านี่บิ๊กมัม dodge แล้วขอ dodge คืนเอา dodge ไม่ได้อืมโอ้โหดีเลือดให้เขาด้วยเอากลับมาก่อนแล้วก็ปึ๊บออกมาแล้วก็ต่อยนี่เข้าไปเต็มๆโดนโดนไคโดนะฮะแต่บิ๊กมัมยังอยู่ยังอยู่อีกอ่ะโอ้โหต่อยไม่เข้าต้องรีบปล่อยเลยนะผมคือร่างสเน็กแมนน่าจะต่อยบิ๊กมัมไม่ไหวนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นบาวแมนถึงจะต่อยเข้านะผมขอเลือดก่อนเลยนะฮะ รอกลับร่างกลับร่างเราค่อยเล่นใหม่นะผมกลับร่างก่อนมา มาดิเอา dodge แล้วขอหมัดดับเข้าไปหนึ่งทีแตกเลยนะผมโอ้ยโอ้ยมือลั่นโอ้โหพลาดพลาดพลาด มือมันไปโดนอ่ะ skill สองอ่ะโหเรียบร้อยเลยเสีย skill ฟรีนะอุ้ยมันกลับร่างมันกลับร่างอย่างนี้เราไม่เล่นอุ้ยโซโลมาอีกแล้วมันกลับมาล้างแค้นหรือเปล่าเนี่ยโดนตัดเกาะอีกเราตัวก็บางอยู่แล้วยังจะตัดเกาะเราอีกนะถอยออกมาแป๊บหนึ่งนะผมเออกลับร่างกลับร่างหลบหลังเสาหลบหลังเสาโอเคเฮ้ยโอ้โหมันปั่นโดนได้ยังไงครับเนี่ยไอ้บานี่มาดิเอ้ยเอ้ยจะแตกแล้วนะตายนะตายนะบอกก่อนอย่าอย่าเผลออย่าเผลอนะอุ้ยมันไปไกลเกินเกินระยะนะผมเฮ้ยตามตามครับผมตามไอ้ลูกเหลืองไม่รักดีนี่ไงแตกเลยครับผมเรียบร้อยคือ damage สุดจัดเลยนะผมบอกเลยตัวละครตัวนี้คืออ้าวบิ๊กมัม dodge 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 ขอต่อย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 รัวๆต่อยรัวๆแล้วก็หมับเข้าไปหนึ่งทีเกือบตายนะผม ลดไปเกือบครึ่งหลอดอุ้ยไคโดอย่าโอ้ยนี่ไงต่อยเข้าไปหนึ่งที บัตรสเน็กแมนก็แรงนะฮะเดี๋ยวเตรียมดึงเตรียมดึงเตรียมดึงมาดิเอ้ยจึ๊บหลบได้แล้วก็ต่อยรัวสิครับผมหลอกไงเป็นการหลอกเรียบร้อยฮะแล้วก็ดึงคืนนะผมเราดึงเร็วนะฮะเราเป็นสเน็กแมนได้ด้วยนะฮะเป็นทั้งสายหมัดทั้งสายวิ่งคือมันดีอย่างนี้นี่เองนะผมเรากลับล่างเลยนะผมอุ้ยแข็งฟิล์มเลสมาเราไปดีกว่าไม่เล่นด้วยหรอกอุ้ยโซโลเราเล่นเราเล่นได้ขอกลับล่างก่อนเลยนะผมเอาอาชูราแล้วก็ต่อยเข้าไปดีครับผมสุดมือพอดีแล้วก็ต่อยลุยอีกทีนึง มับเข้าไปเต็มๆหน้าครับผมหน้าสั่นดีครับผมอาโบอานี่ก็ของโปรดลูฟี่เลยนะผมเพราะว่าเขาแช่แข็งเราไม่ได้นะเองแข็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 งเราไม่เล่นเออขอบคุณครับผมฆ่าแข็งให้ด้วยโหสุดยอดเลยเพจวัน damage โคตรแรงอ่ะไลล่าโบอาขอต่อยเข้าไปหนึ่งทีกันตายเด้งเลยใช่ไหมล่ะแล้วก็ตามมาเก็บงานขอหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมคือเราไม่ติดแช่แข็งนะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นกับโบอาได้สบายแล้วผมยื้อไว้นะผมเดี๋ยวรอขัดบิ๊กมัมขัดบิ๊กมัมไปก่อนต่อยรัวๆเอา stack เอา stack นี่ไงเกือบตายครึ่งหลอดคือฆ่ายับยับเลยนะผมตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีแชงค์ฟิล์มเดสมากวนใจเราเราก็ฆ่ายับเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามนะผม มาต่อกันด้วยเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมด่านชูเลอร์ปาร์คนั่นเองนะฮะโอ้ฝั่งเรามีฟี่รอซะด้วยจะไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะผมอ้าวเขาไปธงกลางกันหมดเลยว่ะไม่มีสายวิ่งนี่เองนะฮะงั้นเราดึงธงสองแล้วกันนะผม โอเค โอ้โหฝั่งนู้นมีบุ๊กเดี๋ยวเราลอง damage ดีกว่าว่าจะไหวกับบุ๊กหรือเปล่านะฮะธงกลางได้ไหมเพื่อนเสียสิครับผมมาวิต้าวิต้า วิต้าดอนแล้วเอ้ยใช้ skill นี่งั้นเดี๋ยวผมขอหมับเข้าไปหนึ่งทีสั่นไปเลยครับผมขอเก็บ stack หน่อยนะรีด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 แตกสิครับผมเรียบร้อยดึงธงเพื่อนดึงธงดึงธงเพื่อนดึงธงเอาเทโบโอ้โหโดนตัดเลือดแล้วเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดด้วยอย่างนี้ก็หวานเนี่ยฮะหวานหมูเลยอุ้ยบุ๊กมาแป๊บหนึ่งรอ skill แป๊บหนึ่งรอ skill ก่อนขอกลับร่างเดิมก่อนนะผมแล้วก็เตรียมงับเข้าไปหนึ่งทีอุ้ยสั่นสั่นเลยสั่นสู้สั่นสู้แล้วก็แตกสิครับผมเฮ้ยบุ๊กไปไหนเนี่ยขันไปต่อยบุ๊กทีเดียวตายเลยนะผมเป็น combo ในชุดเดียวนะผมก็คือเราสามารถล็อกเป้าหมัดสุดท้ายของลูฟี่ได้นะฮะไอเลลี่เฮ้ยเราล้มอยู่ยังตีโดนอีกเหรอเนี่ยถามจริง พี่จะโกงไปไหนเนี่ยฮะขอกลับร่างก่อนเลยแล้วกลับมาที่อุ้ยโอ้โหคิง มันชนทีเผลอนี่เขาเรียกว่าชนแล้วหนีไหมเนี่ยอ๋อไม่หนีมันนอนอยู่ตรงนี้มานี่ มับอุ้ยโอ้โห perfect dodge อย่างสวยแตกเลยนะผมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะผมไอ้นี่มันช่ำเกินนะฮะ โอ้โหคิงมาพอดีนะผมงั้นก็ยัดหน้าไปเลยหนึ่งทีนี่ไงปีกหักไปซะแล้วก็ดึงเลยผมคือเราไม่เป็นสเน็กแมนเพราะว่าคือเอาชัวร์ดีกว่าผมเอาหมัดให้ตายไปเลยนะผมถ้าเกิดว่าโดนคิงคองกันเนี่ยคิงน่าจะรอดยากนะฮะโอเคสวยครับได้ยึดกลับมาแล้วนะผมขึ้นไปทันไหมเนี่ยเพื่อนอีกหนึ่งนาทีนะเอาหนวดขาวหนวดขาวกับคิงมาขอต่อยหน่อยแล้วกันเอาขัด skill ได้ด้วยแล้วก็หนับเข้าไปหนึ่งทีแตกไปเลยผมสามหมื่นกว่าเฮ้ยฟี่รอไหวไหมนี่นายอุ้ยอุ้ยไอเลลี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมไอ้นี่มันขัดเราอยู่นั่นแหละ เกินไปวะเนี่ยฮะมาที่คิงมาเล่นขอหมัดสเน็กแมนหน่อยเอาเขา dodge ได้วะมันช่ำอีกแล้วโชว์ช่ำอีกแล้วขอต่อยรัวไปเลยมาชนชนพอดีก็เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็งัดหน้าไปเลยครับผมแล้วก็ดึงธงคืนฮะดึงไว้ครับผมดึงไว้บุกมาบุกมาเดี๋ยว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 อาจจะมันเฮ้ยหลบมาได้ก่อนแล้วก็ต่อยคือเลยโอ้ยแรงแรงแรงอยู่เข้าอยู่บอกเลย stack เราเยอะนะครับผมกลับร่างเดิมเตรียมหมัดสั่นนะผมโอ้ยแฟนจ๋าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมันจะเคาน์เตอร์อือเต็มเต็มคิดไว้แล้วเชียวเลือดเต็มเลยนะผมจากที่กำลังจะตายนะฮะใครใครแตะต้องแฟนฉันไม่ได้ขอหมัดดับไปเลยหนึ่งทีห้ามมาแตะต้องโบอาเด็ดขาดนะฮะก็ยึดคืนไปเป็นเทียบร้อยนะผมได้สี่ธงแล้วนะฮะโอเคเหลือธงเดียวนะผมเอาเขาไปตรงนั้นหมดเลยนะผมเดี๋ยวขอแวะไปดูข้างล่างหน่อยนะฮะโอ้โหธงหน้าบ้านโดนว่ะงั้นเราต้องกันธงโบแล้วเอ้ยธงโบเราได้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ขอเล่นก่อนจบละกันนะผมน่าจะทันแหละเขาน่าจะดึงไม่ทันแล้วขอหมัดไปหนึ่งทีก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน